เลี้ยงฟอปป้าคืองานของเรานะฮะ วันนี้กลับมาเลี้ยงฟอปป้ากันต่อนะครับ เมื่อวานเลี้ยงถึงไหนแล้ว มี maid แล้ว1คนนะครับ ซื้อของไปได้เยอะแล้ว น่าจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นของแพงๆทั้งนั้น สิ่งที่ต้องทำวันนี้ก็คือ เมื่อกี้มันเข้าหน้าร้อนแล้ว เข้า summer แล้วนะฮะ แมวมีอาการแบบ มีอาการร้อนนะครับ อากาศร้อน ต้องซื้อพัดลม เพื่อระบายความร้อน พัดลมเพดานนะครับ ช่วยทำให้เอฟเฟกต์ความร้อนนี่ช้าลงนะฮะ แล้วก็บวก8เงินด้วย ได้ทั้งความเย็นได้ทั้งเงิน ในราคา 30,000 จัดมา อยู่ตรงไหน นี่พัดลมเพดาน มันจะเย็นไหมเนี่ย พัดแค่นี้ แมวทั้งบ้าน รวมถึงเราด้วย ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการทำอาหารนะฮะ เพื่อเพิ่ม happiness ให้เขา สูตรทำอาหารที่น่าจะได้เงินเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ Space Soup นะครับ โอ้แดงแล้ว Space Soup ต้องใช้ meteorite ด้วย ยังไม่มี ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นเค้กนะครับ มีไข่ ในร้านเนี่ยไม่มีนมนะฮะ ขาดนมไปส่วนผสม มีแต่ไข่ มีแป้ง มีน้ำตาล ขาดนม ที่จะทำเบเกอรี่ได้ แต่ผมเห็นว่าที่ร้านค้ามันมีขายอันนี้อยู่ คนส่งนมนะครับ ราคาเท่าไหร่นะ เหมือนจะมาส่งนมให้เรา ทุกวัน นี่ไง Milkman 500 ส่งทุกๆ3วันเหรอ ทุกๆ3วัน โอ้โห อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องปลูกผักนะฮะ ปลูกพืชเยอะๆ ซื้อมาเยอะๆเลย มีกี่กระถางละ นี่ เก็บเมล็ดมาปลูก แล้วก็รดน้ำต้นไม้ สีเขียวๆอันนี้คือเมล็ดนะฮะ มันสุ่มขึ้นมาว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ นี่ปลูกได้รอบบ้านเลยใช่ไหม รอบไปถึงนู้นเลย นี่คือร้านอะไรเนี่ย เลมอนเนด 5 บาท เอาไว้ทำอะไร น้ำมะนาว กินเองไม่ได้ กดแล้วไม่ยอมกิน ให้ใครเนี่ย น้ำมะนาว เมดไหม ไม่ใช่ ฟอปป้าเหรอ ใช่ อ๋อ กำจัดความร้อนไป น้ำมะนาว โอเค เราปลูกอันนี้ก่อน เมล็ดมันรอสปอนใหม่ใช่ไหม โอเค เมื่อวานเยอะกว่านี้นะ Happiness เป็นศูนย์เลยครับ ไม่มีความสุขเลย ทำไมมันลงเร็วจัง เมื่อวานไม่ได้ลงเร็วขนาดนี้นะ ใช่ไหม คือความสุขนี่ลดลงไปได้นะ ไม่เป็นไร แต่ว่าตัวคูณเงินจะลงไปเหลือ 0.5 นะครับ คือต้องเลี้ยงเอาไว้ไม่งั้นคือเงินมันจะช้า แต่ถ้าเกิดความหิวนี่ไม่ได้นะ ความหิวหมดจบเลย แมวระเบิด ซื้อที่รดน้ำหน่อย หิวแล้ว ไม่ร้อนแล้วฮะ แสดงว่าให้น้ำมะนาวไปคือได้ผล แมวไม่ร้อน โตเมโต้มา อ่าฮะ เห็ด โอเค รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ คือมันคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่า detail ระบบที่ต้องการในการหาเงินเนี่ยมันเยอะขึ้น อันต่อไปที่ต้องซื้อก็คือ DJ เอลกาโต้นะครับ 100,000 จัดปาร์ตี้เพื่อเพิ่มความสุขให้เจ้าฟลอปป้าของเรา เฮ้ย meteor มา เฮ้ยเฮ้ยดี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  meteorite มีไหม <laughs> น้องหมา <laughs> สงสารน้องหมา เฮ้ย drop บ้างไหมเนี่ย meteorite ไม่เห็นมีเลย ลงมาต้องหลายลูก นี่หนึ่งก้อน มีกี่ก้อน มีกี่ก้อน เฮ้ยทำไมมีแค่อันเดียวเองเหรอ ตกมาต้องเยอะ โอ้ ประตูลับเหรอ เฮ้ย มีประตูตรงนี้ด้วย อ่ะ น้ำมะนาวเสิร์ฟแล้ว กินน้ำมะนาวซะ ดับร้อน โอ้โห happiness happiness หมดเลยอะโอเค ปลูกแครอทแล้วก็ รดน้ำไป เรียบร้อย รดน้ำ รดน้ำ ไม่งั้นไม่โต โอ้โห มีคนช่วยรดน้ำไหมเนี่ย <laughs> มันเล่นยากขึ้นนะ งานที่ต้องทำมันเยอะขึ้น อันนี้ยังรดไม่ได้ โอเค รอไปฮะ มี meteorite แล้ว ซื้อที่เก็บของดีไหมเท่าไหร่ กลัวของมันจะหาย ตู้เก็บของ 5,000 เอามา เก็บ meteorite ก่อน เผื่อ นานๆจะตก เฮ้ย backroom key backroom คือต้องใช้กุญแจแล้วเหรอ อ้าวแถมมากระตู้ฮะ meteorite ไปเก็บ meteorite เก็บ อันนี้ มันซื้อยากกว่าเดิมนะ ต้องมาที่ร้านแล้วกดทีละอัน ขนมปังชีส เพิ่มความสุขให้ฟอปป้าหน่อย แล้วก็เลมอนเนด น้ำมะนาวแก้วหนึ่ง 2 แก้วก็ได้ ดับร้อน มิวแมน มาส่งแล้ว เย้ อยู่ไหน อ๋อ มาส่งตรงนี้ ขอบคุณมาก เอาเลมอนเนดไปกิน ดับร้อน แล้วก็ขนมปังชีส เรียบร้อยแล้ว ไปกิน นมมา เอาอันนี้มาด้วย เก็บมา คือยังไม่มีโจรมาปล้นนะ แต่ว่างานรอบบ้านเยอะมาก นมได้มา4กระป๋อง มี5กระป๋องฮะนม ได้มา5กล่อง ทำเค้กแล้วกัน ไข่ นม แป้งน้ำตาล ไข่นมแป้งน้ำตาล แล้วก็ อบด้วยอุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำ โอเค โอ้โห ยังทำอาหารไม่เสร็จเลยอ่ะ ข้ามวันแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมาก ฟอปป้า มากินน้ำมะนาวก่อนนอนเร็ว ดับร้อน โอ้ด้วยโอ้ด้วย จะได้มีความสุข อุ้ยคูณ5เงินเลยเหรอ อู้อู้อู้ อู้ เฮ้ย เงินคูณ5เลย เฮ้ยดีมากดีมาก100,000 100,000 100,000อ่ะมา เอลกาโต้ แมว ปาร์ตี้แมว เอลกาโต้อยู่ไหน นี่ดีเจเอลกาโต้ มาเลย อยู่ไหน อ๋อนี่ <laughs> ดีเจทำไมหน้าเศร้าอย่างนี้จัดปาร์ตี้เลย เย้ โอเคมีสีสันขึ้นมาหน่อยในบ้านเราเพิ่มความสุขให้แมวเรา ต่อไปต้องซื้อก็คือวาวาแคทบวกคูณ2เงินนะฮะแล้วก็ drop ของด้วย อ๋อถ้าเกิดหน้าหนาวต้องมีอันนี้ด้วยฮะ เตาผิงนะครับเตาทำความร้อน จะทำให้อากาศเย็นเนี่ยมันลดลงไปโอ้ มีระบบนี้เข้ามา จัดปาร์ตี้ต่อได้ไหม อ๋อต้องรอ cooldown โอเคอย่างนั้นทำเค้กต่อ ใช้นมโอเคทำเค้ก work กว่าครับ วันหนึ่งทำ1อันเค้ก maid เบอร์2เท่าไหร่นะ maid 2.0 มาช่วยหน่อยแล้วกัน โอเคขอบคุณมาก เค้กมา พอป้ากินไป นี่ แล้วก็ทำเตรียมไว้ เอ้า เดี๋ยวก่อน น้องหมาช่วยหน่อย ไม่ โอ้ โอเคดีที่ save ไว้นะเดี๋ยวก่อน ซื้อดาบก่อน โอ้ ดีที่ save ไว้ ฟอปป้าระเบิดเลยเมื่อกี้โอ้ยของหายหมดเลยอะ ไม่ได้เก็บไปในตู้ โอ้ น้องหมา น่าจะสู้ไม่ไหวนะเมื่อกี้มาหลายคน รอแครอท 100% อันนี้ แครอทมาแล้ว เก็บเลย catnip ไปทำอะไรอ่ะ อ๋อเห็ดเอาไปซื้อตรงนู้นได้ ซื้อ speed ได้แครอทมา เห็ดไม่ drop เห็ดไม่ spawn เองแล้วฮะ ต้องปลูกก่อน โอเคเช้าวันใหม่ ยังเหลืออีก3วันที่จะเปลี่ยนฤดูนะฮะมีใครมาไหม ว่าแล้ววันนี้แหละ กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลย แกไม่ได้เข้าไปในบ้านหรอก ระวังระวังน้องหมา อย่าให้พวกมันเข้าไปในบ้านได้ ยังไม่หมด นี่ หมดแล้วมิวแมนมาขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย เรียบร้อย ขนมเค้ก กินซะ ดีมาก มีความสุขเยอะๆ ไข่นมแป้งน้ำตาล 150,000แล้ว ซื้ออะไรได้อีกบ้าง อยากซื้ออันนี้เนี่ย แต่มัน500,000เลยนะ ตัวคูณเงินมีอะไรอีกบ้างฮะ ตัวคูณเงินอันต่อไปก็คือ ตัวช่วยคลิกเร็วขึ้นอีกอันหนึ่ง clicker 2โอเค clicker เบอร์2นะฮะ เย้ แล้วก็ทำขนมปังต่อ ไอ้เค้กต่อ เค้กเสร็จแล้ว จัดปาร์ตี้ได้ยัง ยัง นานเหมือนกันนะ cooldown 500,000ฮะ แป๊บหนึ่ง รดน้ำต้นไม้ก่อน อ้าว ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูนี้ใบไม้ร่วงนะฮะ มีใบไม้บนพื้น แล้วมันมีอะไรเป็นพิเศษ อากาศก็ไม่ร้อนนะ อากาศก็ไม่น่าจะร้อน มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่รู้ ไม่มีทางรู้ได้ 170,000แล้ว save ก่อน <laughs> กว่าจะได้500,000รอบนี้ นานมาก มีใครบุกมาไหม นมมาส่ง โอเคครับ ขอบคุณมาก กุญแจนะฮะ มาดูว่าเปิดข้างบนข้างล่างพร้อมกันไหม ในราคา500,000มา ซื้อมาแล้ว เปิดยัง เปิดแล้ว เอ้าข้างบนไม่เปิด มาดูกันข้างล่างเป็นยังไง เอ้า ห้องเปล่าๆ อ๋อ ต้องซื้ออันนี้ ซื้อแท่นบูชา แท่นบูชา เท่าไหร่500มา คนเดิมไหม คนเดิมเลย ใช้เงินเพิ่มเหรอ เหมือนเดิมเลยฮะ1 บาท เริ่มแพงขึ้นแล้วครับ ต่อไป60,000ฮะ ผมว่าซื้อนี้ก่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้น อันตราย ซื้อ gunner ก่อน เงินหน่อย เงินหน่อย คือห้องใต้ดินมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ต่างอะไรจากภาคแรกเลยนะถ้าอย่างนั้น เหมือนเดิมทุกอย่างเลย บ้านขยายขนาดขึ้น แต่คิดว่าฉากจบอาจจะเปลี่ยนนะฮะ คงไม่เหมือนเดิมมั้ง Backroom key เรามีแค่3อันนะครับ มาลองหน่อย ใช้ได้ไหม เปิดได้นี่ไง Sanity เอาอีกแล้ว ดีที่เดินเร็วนะ เฮ้ย ทางไม่เหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห ทางเยอะขึ้น โอ้โห อันนี้ทางออกเหรอ Enter ไม่ใช่ ทางเข้าอีกทีนึง เฮ้ย พ่อค้าอยู่ไหน Sanity จะหมดแล้ว โอ้ ประตูเดิม เออ อยู่ไหนเนี่ย หมดแล้ว ของหายไหม ออกไม่ได้อ่ะ โอ้ยของหายหมดเลย ประตูมันออกไม่ได้ฮะ ปกติถ้าเกิดออกประตูเนี่ยคือมันจะมาที่นี่ใหม่ใช่ไหม แล้วก็ค่อยเข้าไปใหม่ Sanity ก็จะ reset ใหม่แต่อันนี้ไม่ฮะ เข้าไปแล้วคือเข้าไปเลย ต้องหาทางออกให้ได้ รอบหน้าเดี๋ยวฟาร์มเงินเอาไว้มาปลดล็อกฉากจบกันนะครับ แล้วก็เหลือของที่แพงๆทั้งนั้นเลย หลัก10ล้าน100ล้านนะฮะ ต้องฟาร์มเงินก่อน มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ